สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ ก็วันนี้จะมาทำหัวข้ออะไรดี ก็นกว่านกจะทำเอ่อใครนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเนาะใครนะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะสามกองแหละนะคะใครกันนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆของเรานะคะ ก็จะมีเอ่อนะคะหนึ่งใบนี้นะคะสองใบนี้นะ แล้วก็สามอ่ะเป็นนกยุงนะคะหนึ่งเป็นเอ่อรูปพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะสองเป็นเอ่อต้นไม้นะคะ สีออกเหลืองๆหน่อยนะ แล้วก็สามเป็นรูปนกยุงนะคะอ่ะเลือกไพ่ที่เราชอบนะคะ ใครนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะคะ ก็จะมาดูกันว่าใครนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตเรานะคะขอดูนะคะเขาเป็นใครนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆของเรานะคะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะคะ ใครกันคะที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆของเรา มาดูกันนะคะว่าใครนะคะเขาขอดูพลังงานของเขาก่อนนะคะ เขาคือใครคะ อืม เก้าถ้วยนะคะ เขาคนนี้นะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆของเรานะคะ ทีมที่หนึ่งนะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ คนคนนี้ค่อนข้างฮอตนะคะ แล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เอ่อ เก้าถ้วยนะคะ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยคนคนนี้ อืม แล้วก็ค่อนข้างฮอตอย่างที่บอก คือตัวเลือกเยอะ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ ด้วยความที่เขามีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ คนคนนี้นะ The Sun เนี่ย มี มีเสน่ห์จริงๆ คนคนนี้ คือเขาเป็น เขาเป็นคนดังก็ได้นะคะ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ เป็นที่รู้จักในกลุ่มในวงสังคมของเขาก็ได้คนคนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรือนะคะ หรือมาอีกละ <laughs> ก็คือ อาจจะมีใบหน้าที่เด็กกว่าวัยของเขานะคะ หรือเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กก็ได้คนคนนี้ขี้เล่นนะคะ มองโลกในเอ่อ ในทางที่เอ่อในทางที่ดีนะคะ ในแง่บวกคนคนนี้เป็นคนที่แบบว่าสดใสอะไรอย่างนี้นะคะ อืมคนคนนี้ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ พลังงานของเขาค่อนข้างดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่ฐานะค่อนข้างดีด้วยคนคนนี้นะคะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ The High Priestess นะคะ อาจจะเป็นคนที่มี Sixth Sense ด้วยนะ อืม มี Sixth Sense อ่านคนออกหรือว่าเดาคาดเดาเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะ เก่ง นะ หรือว่า ค่อนข้างแม่นยำ มี Sixth Sense ค่ะ ก็เป็นคนที่ นิ่งๆ หรือเป็นคนที่แบบ สองบุคลิกก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ ที่จะเข้ามาหาเพื่อนๆของเรา The Chariot นะคะ คนไกลชาวต่างชาติก็ได้ คนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ คนที่ชอบความเร็วก็ได้ หรือทำงานเกี่ยวกับออกแบบวิศวะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ คนคนนี้นะ ก็ เนี่ยแหละ หรือ จะต้องทำงานแบบ ต้องมีการเดินทางอยู่เสมอๆ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่อะนะ อือฮึ ก็ดูอีกใบ พลังงานของเขาค่อนข้างดีนะ เจ็ดไม้เนี่ยเป็นคนที่มีความเพียรพยายามมากๆ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อ เป็นคนที่สู้มากๆนะคะ เขาเป็นคนเก่งอะค่ะ แก้ไขปัญหาอะไรได้ดีมากคนคนนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะคะ เพื่อนๆ คนที่จะเข้ามาหาเพื่อนๆนะคะ นะ ตั้งแต่เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อ The Sun นะ The High Priestess นะคะ The Chariot มั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ คนคนนี้นะ อืม ก็ดีนะ แต่ทีนี้ขอดูว่า เข้ามา เข้ามาหาเพื่อนๆของเรา เอ่อ ลักษณะไหนนะคะ ที่ ที่ ที่จะได้เจอกันและจะเข้าหาเราแบบประมาณไหนนะคะ อ๋อ เดทขึ้นมานะคะ เขาอาจจะจบความสัมพันธ์มาเช่นกันนะคะ หรือว่าคุณกับเขา เอ่อ ต่างฝ่ายต่างจบความสัมพันธ์แล้วก็มาเจอกัน นะคะ คนคนนี้นะ อืม ไนท์ถือ ไม้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเวลาที่คุณรู้สึก อ่อนล้าหรือว่าแบบ ความรู้สึกเหมือนเอ่อ จะใช้ว่าไงดีอะความรู้สึกเหมือนตอนที่คุณแบบ ไม่มีแรงไม่มีไฟอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่เข้ามาเติมเชื้อไฟให้กับคุณเติมพลังให้กับคุณนะคะคนคนนี้อืม นะ อาจจะเจอกันแบบสถานที่ที่แบบว่าเออผ่านการเดินทางนะคะ ติดต่องานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะที่คุณจะเจอเขานะ The World เนี่ย อาจจะเป็นชาวทางไกลก็ได้นะคะ คนต่างชาติก็ได้ The World ขึ้นมานะ คนคนนี้เขาจะเป็นทุกๆอย่างให้กับคุณนะคือ เนี่ยเขาจะมีทุกๆอย่างหลายๆมุมนะคะเขาจะเป็นได้ทั้งอาจจะที่ปรึกษาเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคนรักนะคะคือเขามีทุกอย่างให้กับคุณน่ะมีทั้งความอบอุ่นมีทั้งเอ่อดูแลใส่ใจนะคะเขาจะเป็นทุกๆอย่างให้กับคุณน่ะอืมเหมือนเป็นโลกทั้งใบอะค่ะซึ่ง น่ารักดีเนาะคนคนนี้ ขอดูนะคะ จะเจอกันแบบไหนคะ Judgment คนคนนี้เหมือนเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเอ่อจักรวาลนะเขาประทานมาให้คุณ นะเขาประทานมาให้คุณนะคะ ให้เอ่อให้คุณต้องเจอเขาเขาเปิดทางแล้วนะคะเขาเปิดทางให้คุณกับเขาเจอกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลนะคะเปิดทางให้คุณกับเขาได้เจอกันนะคะอาจจะเจอกันผ่าน เพื่อนผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เขาจะเข้ามานะเขาจะเข้ามาเอ่อ ในช่วงที่คุณก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะคะเพื่อนๆของเราทีมที่หนึ่งนะคุณก็จะมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะก็ เขาก็เข้ามาพร้อมกับตัวเลือกของคุณนั่นแหละคุณตัวเลือกเยอะเขาก็เข้ามาในเวลานั้นด้วยกันนะคะแล้วก็ขอให้คุณเลือกดีๆนะคะว่าเขาคือคนไหนนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณเลือกดีๆนะเพราะคุณก็ค่อนข้างเสน่ห์แรงแล้วก็มีช้อยเยอะนะคะแล้วก็มีคนเข้าหาคุณพร้อมกัน ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในนั้น อืมเนี่ย คิงถือเหรียญนะคะไม่ต้องกลัวนะคะคนนี้ จริงจริงใจกับคุณหมายถึงว่ารักใครรักจริงนะคะเขาจะมอบความรักที่มั่นคงให้กับคุณ แล้วนกรู้สึกว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ไม่มาแบบเด็กๆเล่นๆอะไรกันแล้วนะคะเพราะเป็นคิงถือเหรียญขึ้นมากล้องโฟกัสไหม อืม ชัดไหมคะ ก็คือไม่แบบเล่นๆแล้วคนคนนี้นะคะ รักใครรักจริงนะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าทำงานที่ค่อนข้างที่จะเป็น มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีอ่ะ อืม นกรู้สึกว่าเขา เขาจะ เขาจะทำให้ความรักครั้งนี้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณกับเขา เขาจะจริงจังและมั่นคงนะ อืม ขอดูอีกสองใบแล้วกัน สองไม้ อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ คนไกลแหละ คนในอนาคตก็ได้นะคะ ที่คุณจะเจอนะคะ เร็วๆนี้ ที่เขาจะเข้ามาหาคุณ ซึ่งนกรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุณรอคอยนะคะ เห็นไหมคะ สองไม้คือคุณรอคอยคนคนนี้นะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือจักรวาล เขาอาจจะทำให้คุณ เอ่อ หมายถึงว่าคุณอาจจะผ่าน เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมานะคะ อาจจะพลาดกับความรักครั้งเก่าๆมา ซึ่งเขาจะให้คุณนะคะ รอแล้วมาเจอคนคนนี้นะคะ คนที่คุณรอ ขออีกใบจ้ะ สิบเหรียญเห็นไหม เขาคนนี้มีความอบอุ่นนะ ใส่ใจนะคะ ใส่ใจมีความอบอุ่น นกรู้สึกว่าคุณกับเขาจะได้เป็นครอบครัวเดียวกัน เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแฮปปี้ เอ่อ มีความสุขทั้งใจทั้งกายนะคะ มีความเพียบพร้อม เอ่อ เขาจะดูแลคุณหมดทุกอย่างอ่ะ คนคนนี้นะ เอ่อ ไม่ว่าความสะดวกสบายในชีวิตหรือ เอ่อความอบอุ่น ความเป็นครอบครัวนะคะ เขาจะให้คุณคนคนนี้ เดี๋ยวขอดูว่าพลังงาน เอ่อ เป็นชาวราศีชาวธาตุอะไรบ้างนะคะ ก็ที่โดดเด่นก็เป็นชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อืม แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็เป็นพลังงานของเขานะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทีมที่หนึ่งมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมจนจบเนาะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทีมที่สองนะคะ ก็จะเป็นกองนี้นะ ไพ่ของเราคือเป็นรูปต้นไม้นะคะ โอเค มาดูกันนะคะ ว่าใครจะเข้ามาหาคุณนะ ใครกันนะคะ เขาคือใครคะที่จะเข้าหาคุณใครจะเข้ามาหาคุณ ขอดูพลังงานของเขาก่อนเนาะ พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ของเพื่อนๆทีมที่สองนะคะ ขอดูว่าเขาคนนั้นเป็นใครคะ ที่จะเข้ามาหาคุณนะ หกไม้ค่ะ หกไม้คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีมีเป้าหมายในตัวเองสูงนะคะ มีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้ คนคนนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ ค่อนข้างที่จะไม่ว่าง มีคนมาชอบเขาเยอะ ด้วยความที่เขา เอ่อ มันไม่โฟกัสอะ เอ่อ ด้วยความที่เขาอ่ะมีเสน่ห์นะคะ อืม เป็นคนไม่ค่อยว่าง อาจจะไม่ว่างในเรื่องของ เสน่ห์ของเขาที่ดึงดูดนะคะ เพศตรงข้ามหรือไม่ว่างในเรื่องของการงานนะคะ อืม นะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถ เขาเป็นใครอีกคะ ขอดูพลังงานของเขา The Tower นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อน หรือว่าเพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็ได้ คนคนนี้นะ หมายถึงเพิ่งจบเพิ่งพังอย่างกระทันหัน ก่อนที่จะมาเจอกับเพื่อนๆทีมที่สองของเรานะคะ ไนท์ถือไม้นะคะ ใช่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ คนคนนี้ เอ่อ เวลามีความสัมพันธ์เขามักจะ เอ่อ เข้าหา เป็นฝ่ายเข้าหา นกรู้สึกว่าเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณก่อนนะคะ คนคนนี้ อืม เขาจะ take action นะคะ เขาจะไม่แบบ เฉยๆ อะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ หืม สองเหรียญ อ่า สองเหรียญเพื่อนๆ คนเก่าๆเปล่าเนี่ย อืม สองเหรียญคนคนนี้ นกไม่แน่ใจเป็นคนเก่าๆไหม เดี๋ยวนกขอขยายสองเหรียญหน่อยนะคะ คนที่เคยมีการกลับไปกลับมาหรือเปล่าในความสัมพันธ์ ไปไปกลับกลับ ขอดูหน่อยนะคะ สองเหรียญเป็น อ่ะ Knight of Swords นกคิดว่าน่าจะใช่แล้วแหละ คือคนคนนี้ เป็นคนที่ตามใจอารมณ์ตัวเองจริงเลยนะ อยากมาก็มา อยากหายก็หาย อยากไปก็ไป นกว่าเป็นคนที่ไปไปกลับกลับในชีวิตของคุณอะนะ เพื่อนๆทีมที่สองนะ รู้สึกว่าจะเป็นแบบนั้น คนคนนี้จะกลับเข้ามา อีกแล้ว เพื่อนๆบอกว่าอะไรนะ อีกแล้วเหรอ ขอดูนะคะ ยังไงอีก ในถือเหรียญ เขาอาจจะยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ คือ จากที่ไม่ค่อยมีความแน่นอนในความสัมพันธ์ เขาอาจจะทำให้มันมั่นคงขึ้นนะคะ เอ่อ หลังการกลับมาครั้งนี้นะ โดดเด่นก็เป็นชาวธาตุไฟกับชาวธาตุดินนะคะ เนี่ย The Devil คนที่ตัดกันไม่ขาดนะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องนึกเอาเองนะว่าใคร ตัดกันไม่ขาด อาจจะเป็นชาวราศีมังกรก็ได้หรือชาวธาตุลมนะคะ ก็ อย่างอย่างที่บอกอะคือยังยังมี กรรมดีกรรมไม่ดีร่วมกันนะคะ The Devil นะ คือตัดกันไม่ขาดคนคนนี้มีพันธนาการอะไรบางอย่างที่มันยังผูกกันไว้นะคะ อืม ชัวร์คนที่คนเก่ากลับมาไหม ใช่แน่นอนนะคะ นี่ไง คนที่หันหลังให้กับคุณไป แปดถ้วยขึ้นมา ใช่ชัวร์นะคะ เพื่อนๆ เขากลับมาแน่นอน เขาตัดใจจากคุณยังไม่ได้อะเขายังมีความสิเน่หานะคะ เอ่อ ยังมีความพิศวาสในตัวเพื่อนๆของเราอยู่ต้องใช้คำว่าพิศวาส <laughs> ดูร้าย คือแบบยังไงดีอะยังมีความสิเน่หานะคะ ยังมี passion กับเพื่อนๆของเราอยู่นั่นเอง คือตัดใจไม่ได้ว่างั้นเถอะ อืม เนี่ย เขาจะเข้ามาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ คนคนนี้ เขาไม่ปล่อยคุณนะ หรือว่าเขาตัดใจจากคุณไม่ได้ เขาก็เลยกลับมานั่นแหละ หนึ่งถ้วย เขาจะมาแสดง ความรัก มามอบความรักให้กับคุณ แล้วก็อาจจะแสดงถึงความจริงใจที่เขามีให้กับคุณด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งถ้วยขึ้นมานะ เขาก็จะแสดงให้ให้คุณได้รับรู้ว่าเขาจริงใจนะ เพื่อที่จะทำไม เพื่อที่จะให้คุณให้โอกาสเขาไง แหม เปรียบเสมือนเรื่องตัวเองนะคะ ใส่อารมณ์ เนี่ย The Star เพราะคุณยังเป็น เอ่อ เอ่อ ดาวในใจเขา คือคนที่ คนที่เขายังหวังอยู่ หมายถึงว่าเขายังคงคาดหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ซึ่ง นกรู้สึกว่าคุณยังมีเสน่ห์นะคะ ในสายตาเขา เขายังชอบยังหลงไหลในตัวคุณนะ เพื่อนๆของเรานะคะ ทีมที่สอง ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับ เอ่อ เพื่อนๆทีมที่สองของเรา สรุปก็คือคนเดิมๆเก่าๆนะคะ ที่มีความ สัมพันธ์แบบไปๆกลับๆนะคะ อยากมาก็มา อยากไปก็ไป ครั้งนี้การกลับมาของเขาอาจจะ เอ่อ ดีขึ้น เขาอาจจะทำตัวดีขึ้นนะคะ แสดงออกถึงความจริงใจ กับคุณ เปิดเผยกับคุณมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไปรู้แล้วว่าเขาตัดใจจากเพื่อนๆของเราไม่ได้จริงๆ หรือว่าเขาไม่อยากจะเสียเราไปนั่นเองนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆทีมที่สองนะ ยังไงก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของนกนะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่สามนะคะ ก็จะเป็นนกยูงนะ ซึ่งวันนี้ทำไมกล้องไม่โฟกัสเลย โอเค ต้องขยับมาตรงนี้เนาะ อืม กับ topic ของเรานะคะ ว่าใครกันที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ใครกันนะ โอเค มาดูกันนะ โอเค มาดูกันนะคะว่าใครกันที่จะเข้ามาหาคุณ ก็ขอดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ที่เพื่อนๆทีมที่สามของเรานะคะ ถามถึงนะคะ ขอดูว่า พลังงานของเขา เป็นยังไงบ้างนะคะ เก้าดาบนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ คิดมากนะคะ หรือ ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสนะคะ จริงจังนะ The Fool นะคะ The Fool เขาอาจจะเป็นคนที่ ออกแนวศิลป์ศิลป์ติดๆหน่อยก็ได้นะคะ ลักษณะของเขาซึ่ง รักอิสระนะคะ ชอบการ เอ่อ ชอบความท้าทาย ชอบการเดินทาง ชอบท่องเที่ยวนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับสายงานที่ต้องเดินทางอยู่เสมอๆ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะ คนคนนี้ เขาอาจจะเพิ่ง เพิ่งเจอเรื่องที่มันซีเรียสนะคะ แล้วเขาก็เพิ่งมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเขาเองก็ได้นะคะ แบบ เริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตของตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ย กับตัวเขาเองอะนะ อืม The Magician โอ้โห คนคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ The Magician อืม อยากได้อะไรก็ต้องได้นะคะ ต้องได้ดั่งใจนะคะ เป็นไพ่ของนักมายากลนะคะ ถามว่าเจ้าชู้ไหมนิดนึง ก็ไม่นิดอะ <laughs> เจ้าชู้อยู่นะคนนี้ แต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์ มีวาทศิลป์ สามารถที่จะพูดหวานล้อม หวานล้อมนะคะ ให้คนเชื่อในคำพูดของเขาได้นะคะ คือคนคนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือเขานะคะ ถ้วยเหรียญ ดาบและคทานะคะ เขาอยากได้อะไรเขาต้องได้ คนคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์ด้วยนะคะ The Magician เหรอ เก้าเหรียญ เขาอาจจะ ก็เขาโสดนั่นแหละนะคะ เก้าเหรียญ เป็นคนโสดมีคนคุยก็ได้ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลือกเยอะนะคะ เอ่อ มั่นอกมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็มีความเย่อหยิ่งในตัวเองนะคะ เอ่อ เป็นคนที่มีเสน่ห์น่ะ อืม มีบุคลิกเป็นของตัวเองนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโปรไฟล์ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ เก้าเหรียญ ขอดูพลังงานของเขาอีกค่ะ โอ้ สิบดาบนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ การถูกแทงข้างหลัง หรือเขากลัวความรักก็เป็นได้นะคะ คนคนนี้นะ อืม เขาเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เก้าถ้วย มีเสน่ห์ค่ะ คนคนนี้ มีคนเข้าหาเยอะ มีตัวเลือกเยอะนะ อือฮึ ซึ่ง เป็นคน friendly ด้วยนะคะ มั่นอกมั่นใจในตัวเองสูง อืม Wheel of Fortune คุณกับเขาจะเจอกันก็อาจจะเป็นเพราะ เพราะโชคชะตานะคะ ทำให้คุณต้อง ต้องเจอกับเขานะคะ ต้องได้รู้จัก อืม ต้องได้เจอกันนะ The Magician ขึ้นมา มันก็อาจจะเป็นได้ว่าคนคนนี้อาจจะเคยรู้จักกับคุณ หรือว่าเป็นคนที่วนกลับมาก็ได้นะคะ หนึ่งดาบ เออ เขาเข้ามา นกรู้สึกว่าเป็นคนที่คุณเคย เคยตัดใจจากเขาไปแล้วนะ เพราะอะไร เพราะนกเห็นน่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีการวนกลับมาค่ะ The เอ่อ Wheel of Fortune นะคะ การวนกลับมา โชคชะตานำพาให้คุณกลับมาเจอกันอีก คนเก่าๆที่เคยจบกันไปนะคะ นะ เคยจบกันไป เนี่ย แล้วก็มี The Magician ขึ้นมาอีกนะคะ การวนกลับมานะคะ ของใครสักคนหนึ่งที่คุณเคย เคยจบกันไปก็ได้ หรือว่าเคยทำร้ายกันนะคะ ในความรู้สึก อืม The Sun นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนเด่นคนดังนะคะ หรือเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้ คนคนนี้หรือผู้ใหญ่นิสัยเด็กนะคะ ซึ่งเหมือนเขาจะเข้ามาเพื่อที่จะ อืม นั่นแหละ คนเก่าๆจริงๆด้วยนะ หกถ้วยขึ้นมานะคะ เขาอาจจะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ซึ่งเนี่ย The Fool ขึ้นมาก็เป็นการเริ่มต้นใหม่นะ คือเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ หกถ้วยเขาคิดถึงคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นรักต่างวัยของคุณหรือรักเก่าๆก็ได้นะคะ อืม ขอดูนะคะ เขาเป็นใครคะ ห้าดาบ คนที่มีปัญหากับคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้ อืม คุณกับเขาไม่ยอมกันนะคะ ต่างคนต่างมีอีโก้ มีการจบกันไปแล้วก็ได้นะคะ ซึ่ง เขาจะกลับเข้ามาอีก อืม คล้ายๆทีมที่สองเลยนะ เนี่ย จะได้เจอกัน อาจจะเจอกันผ่าน เอ่อ งานเลี้ยง เพื่อน หรือมีบุคคลที่สาม หรือสถานที่มีเครื่องดื่ม จะได้เจอกันนะคะ คุณกับเขาจะได้เจอกัน ควีนถือดาบ อาจจะเป็นคนที่คุณตัดออกจากชีวิตของคุณแล้วก็ได้ ตัดเขาออกไป หรือตัดใจจากเขา แล้วก็ได้นะคะ คนคนนี้ มีพลังงานของชาวธาตุลมนะ แล้วก็ ใช่โดดเด่นชาวธาตุลมนั่นแหละ อืม เนี่ย The Empress นะคะ เขายังเป็นคนที่ อยู่ในใจของเพื่อนๆน่ะ โอเค นกรู้ละ มันก็คือคนเก่าๆ ที่เคยทำร้ายจิตใจกัน ซึ่งคุณก็ยังลืมเขาไม่ได้นะคะ เขายังเป็น ที่หนึ่งในใจคุณนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ใต้สำรับเป็นอะไร สิบเหรียญ คุณยังคิดถึงเขา เป็นคนที่คุณยังคิดถึงคนึงหาอยู่เสมอๆนะคะ ในบางท่านก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว อืม นะคะ บางท่านก็เป็นรักครั้งแรก บางท่านก็เป็นคนที่คนรู้สึกว่าใช่จริงๆอ่ะ เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะเนี่ย อืม เอาความรักมามอบให้คุณด้วย ก็เพื่อนๆ คนนี้แหละที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ยังไงก็ คุณจะให้โอกาสเขาไหมก็อยู่ที่คุณแล้วนะคะ เพื่อนๆของเราทีมที่สามก็จะประมาณนี้นะคะ อืม หนึ่งถ้วย กลับมารอบนี้ค่อนข้างจริงใจนะคะ อืม หนึ่งถ้วยนะ เขารักคุณ เขาจะแสดงถึงความจริงใจนะคะ เขาจะเอาความรักความรู้สึกดีๆมามอบให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆทีมที่สามของเรานะคะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Nara Tarot ของเราด้วยนะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ